ปกติเข้าเมือง FiveM วันแรกจะมีรถกี่คัน 1 2 หรือ 3 เอ้า ไม่ตอบอะคะ งั้นมาที่นี่ไม่ต้องลุ้นคำตอบ เอาไปเลย 3 คันกับเมือง lafttown รถโล รถแมว รถแรง ให้ตั้งแต่เข้าเมืองจุกๆ ขับกันให้วุ่นไปเลย มากลุ่มรับคันที่ 4 รถโลคันใหญ่เบิ้มบรรจุได้เยอะ มาแก๊งรับคันที่ 5 เจเตอร์ตัวแรงพร้อมรถโลไปด้วยเลย เมืองเปิดใหม่ของขึ้นง่าย จะเน้นใช้ของฟาร์มรอบเมืองมา craft ของ แล้วก็ยังฟาร์มน้อยไม่ต้องขับรถไกล ฟาร์มทำกับข้าวจะอยู่รวมกันที่จุดเดียว ส่วนฟาร์มหาเงินจะอยู่แค่ครึ่งเมืองตรงนี้ ไม่ต้องขับรถไปถึงเมืองบนสบายสุดๆ ตกปลาเป็น AFK ทั้งหมด จะน้ำลึกน้ำตื้นแค่ยืนเฉยๆก็พอ มีงานบนเกาะได้เงินดี อาจจะไกลหน่อยแต่ก็สนุกเหมือนกัน AFK ค้าแฟชั่นได้เพียบ เลี้ยงสัตว์ยืนเฉยๆเหม่อได้ เมนูอำนวยความสะดวกมีให้พร้อม Warzone ใหม่มีอาวุธให้มาซ้อมได้ทันที ใครที่หาเมืองที่มีรถพร้อมเล่นไม่ต้องซื้อ และเป็นเมืองที่เข้าได้เลยไม่ต้องสอดก็มาเจอกันที่ lafttown ดิสอยู่หน้า TikTok เลย